ใส่คูปองหมด Over Top Up โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ เกมรับได้อยู่ฮะ ไปมิจี้ยิง
ここパス。
เออคนจริงต้องยิงเลยมิยามาสึแล้วไงใครสน
絶対勝つ。
เออไปเลี้ยวตะดีกว่าเลี้ยวตะ <laughs> เลี้ยวตะดีกว่าฮะ มิจี้ไม่
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
มิจี้โหล ข้างเขามิยามาสึ มันยิงยับเลย ว่าเอ้ยโซโล่แล้วกันโซโล่น่าจะเดือดดี ซากุสามยังเล่นได้ไหมครับโอ้ซากุสามยังเป็น meta อยู่ครับผมโอ้แล้วตายแล้วใจสั่นเลยโซโล่โซโล่มาเจอสองไพ่ตายแสดงว่าฝ่ายตรงข้ามอ่ะมันต้องเป็นสองสุดยอดสแลมฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แบกเอง
俺は天才バスケットマン
ซากุระกิฮานามิจิ
桜木花道。見ろ
ผมเพิ่งชนะมาหรือไงเอาไงเพื่อนเพื่อนจะทำอะไรผมทำได้หมดนะเพื่อน
この勇姿を。
เพื่อนไม่ทำหรอเพื่อนจะเล่นซากุให้หรอเพื่อนเล่นอะไร auto pick จัดไปฮะ <laughs> แล้วเพื่อน auto pick ไอ้บ้าเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร auto pick ก็ดีแล้ว แล้ว pick ก็ดีแล้วฮะ เอ่อมิยามาสึเหรอหรือว่าพี่ควรจะไปเล่นทำแต้มดีวะ มิซีสามโดน nerf ไปแล้วสักพักหนึ่งแล้วก็ยังเล่นได้อยู่ฮะ อยู่ที่ skill play เลยมันสมดุลทุกตัวตอนนี้ไม่มีตัวละครไหนโกงฮะสมดุลทุกตัวแล้ววิวเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนรุ่น เกือบเกือบ อยากให้พี่ทำ tier list จัดอันดับตัวละครเหรอเหมือนซีซั่นที่แล้วพี่ทำไปแล้วนะครับผมซีซั่นนี้ยังไม่ได้ทำ เฮ้ยไม่แน่หรอกไม่แน่หรอกไม่ไม่ได้ตึงมากไม่ตึงมากได้อยู่ มายูแจกฟรีเออยังไม่ได้ไปรับเลยเห็นแล้วฮะจริงๆเขาประกาศแล้วพี่ลืมมาบอกพวกนายนะไอเซิร์ฟจีนเขาประกาศแล้วว่าจะมีมายูซุมิเอ่อแจกฟรีกับไอตัวอะไรนะทาคาโนะ ไอทาคาทาคาโนะมั้งใช่ไหม ที่มันแจกเซิร์ฟเราเนี่ยแหละ เฮ้ยอะไรวะจะเจาะบ่องั้นเหรอ โอ้โหแล้วมันเหลี่ยมเหลี่ยมแล้วไม่ลงอะดิเหลี่ยมแล้วไม่ลงอะดิระวัง steal เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออ ลงฮะ
さあ来い。ナイスパス。
พี่ควรส่งให้ใครวะเนี่ย โอ้โห ตบหายเลยครับ
ここパス。
ไปพี่ตี้ฉันเลือกนาย
なめんな。
แต่ไม่น่าเลือกนายเลยว่ะ ไม่มีใครวิ่งมารับบอลพี่สักคนเลย พี่เองกลางวงเลย มันมีฟูจิมะอัลต้าด้วยโอ้โหแล้วซัดเลยฮะแล้วผมวิ่งเลยฮะแบบนี้แตก <laughs> ฮัลโหลส่งให้เลียวตาดีแล้วเออสวยเลียวตาแตก
さあ来い。
แตกอ่ะไม่น่ารอดฮะ จะโดน nerf อีกรอบหนึ่งเหรอไม่รู้เลยยังไม่ได้เล่นเลยฮะ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
รอเขาประกาศหน้าเพจแล้วกันเนาะพี่ยังไม่เล่นเลยยังไม่ได้อะไรเลย เพิ่งมาเล่นเนี่ยเดี๋ยวเล่นมิจี้ก็รู้แล้วโดน nerf แล้วสวยมิจี้โอ้ยังดีไว้เกมเกมรับได้อยู่ฮะไปมิจี้ยิงเออคนจริงต้องยิงเลยมิยามาสึแล้วไงใครสน
ここパス。絶対勝つ。
อ่าไปเลี้ยวตาดีกว่าเลี้ยวตา <laughs> เลี้ยวตาดีกว่าฮะ มิจี้ไม่
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
มิจี้โหล ข้างเขามิยามาสึ มันยิงยับเลย ว่าเอ้ย แปลงร่างแดงก่อน จะได้ช่วยเพื่อนได้ฝากหน่อยเลี้ยวตา <laughs> เออ ไม่ไหว
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
ไม่ไหวมิ มิจี้มันยิงแสกหน้ารัวๆเลย บ้าเอ้ยมิยามาสึแล้วไงใครสนแล้วกูรุนแรงคืออะไรเฮ้ยไอ้อ้วนเข้าใต้แป้นไม่ทันสินะไป ฟังหน่อยเออสวยแล้วตาไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เอง
リバウンド
อุ้ยส่งเออสวยฮะมาว่ะพวกเราแกร่งสุดมิจี้ยืนไปก่อน
桜木。
ยืนไปก่อนมิจี้เออ <laughs> ผมส่งนายเสียแล้วส่งให้นาย assist เลียวตาไม่ได้เลย นายในซัดอย่างเดียวเลยฮะ
リバウンド
ไปเลียวตา
桜木。
สวยดี เอาแล้วงานเข้าแล้ว เออโอ้โหยิงรักตายเลยทำไมไม่ส่งให้เลียวตาไปเอาเอา assist ส่งให้เลียวตาโอ้ไม่ต้องส่งเลยไม่ต้องส่งเลยโอ้ตายแล้ว <laughs> ไม่ส่งให้เลียวตาเอา assist วะ
さあ来い。
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติให้ดีวีแคทส่งให้เลียวตาอย่างเดียวมิจี้ไม่ต้องส่งแล้ว <laughs> สวยเลียวตาดีฮะดี
Come on, come on。
แล้วมิจี้ไปยืนประจำตำแหน่งไว้ตรงนั้นละ ดึงมิยามาสึไปข้างนอกมา บ้าเอ้ยแสกหน้าทุกดอก วิหายตัว <laughs> ขอโทษนะ มิจี้มันซัดยับเลยอ่ะมันส่งครั้งเดียวแล้วมันส่งให้พี่ด้วยอ่ะมันไม่ยอมส่งให้เลียวให้ให้เลียวตาให้เลียวตาเอา assist ก่อน
俺は最後まで諦めない。
<laughs> เอา ulti มาแล้วเว้ย โอเค ulti ยังยิงไม่ลงเลย
リバウンド桜木。
นี่มิจี้เล่นไปประมาณหก play ป่ะ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
ไม่ได้สักคะแนนเลยฮะประมาณหก play แล้วนะไม่ได้สักคะแนนเลย <laughs> ยังไม่ได้คะแนนเลยฮะ
必ず勝つ。
ยังดีเกมรับเขารบกวนให้ ไม่งั้นแตก
絶対勝つ。
ไป เปิดไฟไว้งั้นอะ
何やってんだ。
เฮ้ยเฮ้ยมิจี้มาแล้วว่ะไปมิจี้โอ้โหโกเก่าโกเก่าไปมิจี้แดงโคตรเฟี้ยวสองแต้มด้วย <laughs> ไม่ลงอะ ถ้าสามแต้มมาลงอยู่ไอ้บ้าเอ้ยแรงอะไรวะเนี่ย โอ้โหเต็มมือเลยฮะอย่าเจาะบออย่าเจาะไปที่บอ แรงอะไรวะมิจี้
ここパス。
ยิงลงแล้วอันนี้ลงชัวร์ไม่ต้องไม่ต้อง rebound โอเคฮะ มิจี้มันใส่ rune มาหรือเปล่าวะเนี่ย ย่า มันใส่ rune มาหรือเปล่าฮะ โอ้โหเขาแสงหน้าลงรัวๆไอ้บ้าเอ้ยยิงเอ้าลงแล้วยังไงเออเฟด <laughs> ที่ยิงธรรมดาก็เร็วที่สุดแล้วว่า
負けねえぞ。
ส่งไปโล่งเนี่ยมิจี้เปิดไฟมันต้องกดยิงธรรมดานะมันจะเป็นท่าที่เร็วที่สุดนะไอ้ fadeaway นี่เอาไว้หลอกให้ไม่โดนตกอ่ะ นี่ข้อดีของเขาคืออะไรมาเขายกมือเกมรับให้ตลอดนะครับข้อเสียคือเกมรุกส่งแค่ครั้งเดียวตั้งแต่เล่นเกมมาฮะ ส่งครั้งเดียวเลยฮะ น้ำตาจะไหลยิงแน่นอนสภาพเนี้ยเออนั่นแหละชั้นข่าวไป
ここパス。
แตก <laughs> ผมส่งเสีย บ้าเอ้ย อะไรอะไร ผมเองผมเอง
天才爆発。
ナイスパス。
เดี๋ยวพี่แบกเองน้องๆสวยเรียวตา
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
มิจี้ได้ไปกี่คะแนนสามคะแนนยิงไปประมาณแปดแปดลูกแล้ว
海南が勝つ。
<laughs> โอ้โหคึกคักคึกคึกอะไรอ่ะ คึกคักอะไรอะฮะคึกคักอะไรเอ้า
絶対に負けん。全国制覇。
โอ้ตายแล้ว มันจะชิปบอลทำไม ก็ rebound ไปก็จบแล้วตากู กระโดด rebound ติด passive chip ball เออเลี้ยวตาโชว์ของไหม จัดดีดีเลี้ยวตาดีไปสวยมากเลี้ยวตาดีฮะโอเค สู้ชีวิต <laughs> เฮ้ยสวยมิจี้มันยืนเฉยๆยังรบกวนได้เลยโคตรเอาอะมิจี้ มิจี้จริงๆนายไปเล่นไอ้นี่อ่ะพวกตัวเกมรับที่ว่านายรุ่งอยู่นะเว้ยแต่ไม่ควรเล่นมิจี้
ナイスパス。
<laughs> ไม่ควรเล่นมิจี้ร่างแรกอะ
ナイスアシスト。
ไปโอ้ตายแล้วระวัง steal ช็อตเกมพลิกต้องมาแล้วฮะเอายังไงมิยามาสึอันโอ้โหโอ้โหไม่ทันนะ
こいつバッチシ。
เอาละเกมพลิกถ้าถ้าเราส่งมิจี้พวกนายว่าอ่าแล้วบอลอยู่ที่มิจี้ด้วย โอ้ <laughs> โหตายเออส่งชนะแล้วมิจี้ส่งฮะชนะแล้วฮะ ส่งฟ้าบส่งคืนไปแล้วตาโอ้โคตรฟรีเฮาพวกเราแกร่งสุด
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
โอ้โห โคตรตื่นเต้นเลยเมื่อกี้นึกว่ามิจี้จะไม่กดปุ่มส่งแพ้เลยนะนะ เออดีนะมิจี้ส่งได้ ไม่ลง
さあ来い。
แม่นซะด้วยไม่ทันแล้วชนะ สองเวที ตื่นเต้นกว่าลงแข่งอีก <laughs> เออ พวกเราแกร่งสุด มิจี้มันยิงยิงไปกี่ครั้งวะ เดี๋ยวดูได้ยิงไปกี่ครั้ง เยอะอยู่นะยิงไปเยอะอยู่ เหมือนทำคอนเทนต์เลยจริงอะ เหมือนยิงไปเยอะอยู่อะส่งผิดชีวิตเปลี่ยนอะแค่นั้นอะแต่เมื่อกี้เปิดเพลย์มามิจี้เขาส่งนะครับอย่าลืมฮะที่เราชนะมาได้เพราะมิจี้เขาส่งเรานะถ้ามิจี้ไม่ส่งเราแตกนะครับผมเออถ้ามิจี้ยิงลูกนั้นอะไม่ลงเราแตกด้วย มิจี้ซัดไป เอ่อแปดครั้งนะ หรือเอ่อเจ็ดครั้งลงครั้งหนึ่งซัดไปแปดครั้งมันเป็นสองแต้มครั้งหนึ่งไงเออก็สองแต้มยิงไม่ลงใช่ไหมซัดไปแปดครั้งมีอันติด้วยลงลูกเดียว <laughs> ลงลูกเดียวแปดครั้งเลยนะเว้ยเดี๋ยวดูเรียวตะแล้วกันเรียวตะซัดไปเอ่อสิบสองครั้งฮะจบสกอร์ได้เก้าครั้งนะเว้ยสิบสองครั้งได้มาสิบแปดคะแนนบ้าเอ้ยมี rune หรือเปล่าวะเนี่ยเขาแจก rune ฟรีไม่ใช่หรออ๋อมี rune นี่ไงสามแต้มการรบกวนอัตรารบกวนสามแต้มการรบกวน หุ้ยโคตรซวยเลยอ่ะมิจี้คนเนี้ยอันนี้ rune เขาถือว่าเยอะนะครับ โอเคชักกี้ rune เขาถือว่าเยอะนะครับอันเนี้ย เขาใช้ rune สามแต้มแล้วก็มีการรบกวนด้วยนะครับการรบกวนสี่สิบเลยนะแล้วยิงไม่ลงเลยอ่ะเปิด ulti ก็ยังยิงไม่ลงเลยครับปกติเปิด ulti มิจี้อ่ะยังยังไงก็ต้องสองลงหนึ่งด้วยนะถึงจะเจอมิยามาสึไม่เกินสามอ่ะ อะไรเอาไปห้าดาวเลย เกมโคตรดี ของ โคตรดี <laughs> ของโคตรดีฮะเอาไปห้าดาวเลยฮะขอบคุณมากฮะที่สร้างเกม slam dunk มาให้พวกเราเล่นกัน
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel